เรื่องนี้กลายเป็น Talk of the Town พูดกันสนั่นเมืองนะ
เรื่อง
เรื่องเสี่ยแป้ง
โอ้ยเหี้ย
เสี่ยแป้งตอนนี้เนี่ย
ตำรวจอัยการศาลราชทัณฑ์
โอ้ โดนกันเป็นลูกระนาดเลย
อ่า
นะเพราะว่าคือเมื่อก่อนมันมีคำนี้พี่ปองเอ่อสมัยเอ่อสงครามกับพรรคคอมมิวนิสต์นะ
จ้ะ
มันมีคำที่คอมมิวนิสต์เขาชูความขวัญกับชาวบ้านว่าไม่ไม่รบนายไม่หายจน
ว่า อ่า
อ่านี่แล้วเสี่ยแป้งเนี่ยใช้หลักการนี้เลยคือชวนชาวบ้านรบกับนายก็พูดเรื่องตำรวจเรื่องอะไรพวกนี้ตำรวจเป็นนายที่ใกล้ชิดชาวบ้านที่สุดในภาษาของคน่ใต้นะนะ
อ่า ใช อ่า
เออนี่แล้วกลายเป็นว่าอย่างที่พี่ปอมพูดไปตอนกลางวันเนี่ยคนไปเชียร์ ไปเชียร์เสี่ยแป้ง
คนไปเชียร์เสี่ยแป้งสู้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 
เออ เออนะ
ก็เพราะไม่รบนายไม่หายจน
เออเนี่ย
แล้วก็แล้วก็บอกว่าที่เขารอดมาได้ทุกวันเนี้ยชาวบ้านช่วยเขา
อืม
เพราะว่าตำรวจเนี่ยเป็นปรปักษ์เป็นปรปักษ์กับชาวบ้าน
อืมเขาก็เลยเอาชาวบ้านเป็นแนวร่วม
อ่า
นะทีนี้มันเรื่องนี้มันก็มีหลายประเด็นนะครับเอามุมตำรวจก่อนละกันนะครับผบตรนะพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเนี่ยนะครับบอกว่าโอ้ตอนนี้รู้แล้ว รู้อะไร
อืม
รู้ว่ายังอยู่เมืองไทยอยู่
เดี๋ยวอันนั้นฉันก็รู้ฉันก็รู้
นะ <laughs> รู้ยังอยู่เมืองไทยนะครับ
ฉันก็รู้
ตำรวจจะทำตามหน้าที่ไม่ทำตามเสียงในโซเชียลซึ่งเป็นคนส่วนน้อย
ในโซเชียลตอนนี้ TikTok สี่สิบสามล้านคนนะพี่อืม
เออนะ เนี่ยคือแกก็ตอบคำถามในรายละเอียดต่างๆอย่างเช่นในฉากที่ตอกเนี่ยนะที่เสี่ยแป้งออกมาพูดมันมีอันนี้สวนปาล์มใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า อันนี้สวนปาล์มคลิปที่หนึ่งสวนปาล์ม
อ่าแล้วก็มีลวดหนาม
คลิปที่อ่าเรื่องเรื่องหนังคลิปที่สองคลิปที่สองเป็นประตูสีแดงอืม
อ่าประตูสีแดงที่ไหนยังไงโอ้เหมือนดูหนังฝรั่งเลยนะ
ใช่ใช
หนังสืบสวนส่อบสวนนะต้องไปสแกนดูว่าที่ไหนยังไงนะครับผบตรบอกว่ายืนยันว่านัก นักโทษชายแป้งเนี่ยยังอยู่ในประเทศและ จะมีลวดหนามซึ่งดูคล้ายอยู่ตามตะเข็บชายแดนซึ่งก็ต้องตรวจสอบว่าสถานที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ใดรวมทั้งบ้านประตูไม้สีแดงที่ปรากฏอยู่ในคลิปแหมไอ้ลวดหนามเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นต้องเป็น
อืม ที่ไหนก็มีอ่ะอืม
ไม่จำเป็นต้องเป็นชายแดนนะ
ใช่ใช
นะเอ่อคนที่เขาซื้อที่ซื้อทางแล้วไม่ทำอะไรเขาขึงลวดหนามเอาไว้ก่อน
่ เออ
นะเออแต่ท่านก็บอกอาจจะวิเคราะห์เอาไว้ก่อนอาจจะอยู่ชายแดน
อ่ะปาล์มนี่ก็ภาคใต้อ่ะปาล์มนี่ก็ภาคใต้อ่า
อ่านะ นะครับส่วนเรื่องที่มีการออกมาแฉถึงบุคคลต่างๆรวมไปทั้งที่มีรายชื่อตำรวจหลายนายเข้าไปพัวพันกับคดีเก่าเนี่ยก็ได้สั่งการให้จเรตำรวจแห่งชาติไปตรวจสอบข้อเท็จจริง
ค่ะ
ถ้าพบว่ามีมูลความผิดก็จะลงโทษทั้งวินัยและอาญาเลยนะไม่ปล่อยปละละเว้นทั้งสิ้นนะครับ
ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่คุณต่อศักดิ์มาคุณต่อตักคุณต่อศักดิ์พูดคำว่าจะลงโทษทางวินัยและอาญาเนี่ยหลายเรื่องแล้วนะ
อืม
แล้วหลายคนด้วยคือปองอาจจะพี่ปองจะพูดเสมอเลยนะพี่จ้องผบตรที่อยู่ปีเดียวทำอะไรไม่ได้หรอก
อืม
คุณมาเดือนกันยาใช่ไหม
ครับ
กันยาตุลาคุณก็หายไปแล้วสองเดือน
อืม
วันที่คุณต้องรับช่อกระเช้าอ่ะกระเช้าอ่ะคุณเหลือสิบเดือน สิบเดือนคุณจะทำอะไรอ่ะ
กลไกข้างล่าง
คุณจะผ่าตัดอะไรได้คุณจะแก้ไขอะไรได้คุณจะเยียวยาอะไรได้คุณจะปรับปรุงอะไรได้คุณทำไม่ดีเดี๋ยวอีกสิบเดือนมาคุณกลายเป็นแบบในตำรวจนอกราชการอ่ะชีพหายเกิดเลยถูกไหม
เออ อืม ครับ
ใครจะกล้าเอาคอไปขึ้นเขียงอ่ะถูกไหมล่ะ
เออ
อยู่ไปอย่างเงี้ยให้สัมภาษณ์ไปเงี้ยไปวันวันหนึ่งและเราพวกเราเนี่ยก็อยู่กันไปแบบเนี้ยอยู่กันอย่างเงี้ยแล้วมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเที่ยวหน้ามาอีกใครเป็นผบตรขึ้นมาจ่อจ่อจากบิ๊กต่อใครอ่ะพี่ก้อง
อืม
คือคุณรอยตอนนี้ยังยังชื่อยังไม่ไปสมชนะยัง
คุณลอยอ่ายัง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 อ่าคุณลอยคุณลอยก็น่า
แล้วเหลือเหลือเก้าเดือนแล้วนะ
น่าจะ สั้นเหมือนกัน
คุณรอยเหลือเก้าเดือนแล้วเก้าเดือนไปสมชทำไม
เออ อืม
ทำไมไม่เอารองสมชก็ขึ้นมาเนี่ยเราก็ไม่รู้จักคุณรอยแล้วไม่รู้จักรองสมชนะแต่นี่ปีเดียวอ่ะแล้วให้ต่อคุณต่อศักดิ์ใครต่อ
อืม ครับ ครับ เดี๋ยวผมไม่แน่ใจผมจำไม่ได้นะเรื่องของอาวุโสเนี่ย
แต่ยังไม่ใช่บิ๊กโจ๊ก
ยังไม่ใช่บิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กยังอีกหลายปีอ่ายังอีกหลายปี
บิ๊กโจ๊กเจ็ดปี อืม
นะแต่ว่าอย่างที่บอกอะถ้าเอาตามอาวุโสเนี่ยนะตามลำดับเนี่ยนะโอ้มันก็แป๊บเดียวก็จะมีปัญหาแบบนี้
อ่า คืออยู่ปีเดียวไม่ได้มันยังผ่าตัดไม่ได้เราก็ไม่รู้จักบิ๊กโจ๊กนะแต่เราไม่มีตัวเลือกแล้วไงอ่าแล้วแกว่าไงรู้ว่าแป้งอยู่ในเมืองไทย
อืม อืม อ่าแล้วก็ทุกอย่างตำรวจทำตามหน้าที่หมดคือคนเขาบ่นว่าเอ๊ะไป เอากำลังไปล้อมภูเขา
ข้างบนสองร้อยข้างล่างสองร้อยเฮลิคอปเตอร์ขึ้นทุกวัน
เออนะมัน มันไอ้ขี่ช้างจับตั๊กแตนนะเปล่าค่าใช้จ่ายเนี่ย่นะวันวันหนึ่งเท่าไหร่ค่าอาหารเท่าไหร่ค่าเบี้ยเลี้ยงพออย่างตำรวจไปต้องมีค่าเบี้ยเลี้ยงเสี่ยงภัยอะไรต่างๆเหล่านี้
ใช ใช่แต่สงสารตำรวจนะโหลำบาก
โอ้ กินอยู่ยังไงโดนผีหลอกก็มีนะเอออะไรแบบเนี้ยคนเขาก็แบบเออเราเราการข่าวเป็นเพราะการข่าวเรารู้ป่ะ
เออ ไม่ดี
เออการข่าวไม่ดีเพราะว่าอะไรประชาชนเนี่ยไม่ให้ความร่วมมือกับตำรวจซึ่ง
ไม่รู้ไม่เห็น
อืมนะ
เอออย่ามาจับกันแถวนี้ฉันออกไปกรีดยางไม่ได้เลย
ซึ่งประเด็นเนี้ยนะครับผบตรต้องก็บอกว่าเอ่อเป็นเพราะประชาชนในพื้นที่ไม่เชื่อมั่นการทำงานของตำรวจนะท่านก็ยอมรับ
เขาไม่ใช่ไม่เชื่อ
นะ
ไม่ลบนายไม่หายโจร
เออเนี่ยเขาก็ทำตามเสี่ยแป้งบอกนะนะแล้วก็แต่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวจะแก้โดยการปรับทัศนคติตำรวจชุดปฏิบัติงานแล้วก็ตำรวจในพื้นที่ให้ประชาชนเขาไว้วางใจมากขึ้น
เออ เออเออเขาจะได้เป็นสายเป็นหูเป็นตาให้กับเราใช่ไหม
อืมประมาณนี้ เออนะคือถ้าประชาชนไม่ให้ความร่วมมือนี่ลำบาก
ก็คิดดูว่าถ้าเราจับสองคนที่ส่งเสบียงกับตัดไม้ไม่ได้เราก็จะไม่รู้ว่าแป้งนาโนดเนี่ยซ่อนตัวอยู่บนเทือกเขาบรรทัด
อืม เออ
แล้วเอาตำรวจขึ้นไปแล้วเขานี่เดินบนเทือกเขาบรรทัดอย่างกับสนามหญ้าหน้าบ้านเขาอะ
เทือกเขาบรรทัดนี่มันไม่ใช่แบบเป็นภูเขาลูกเดียวนะมันเป็นเทือกนะเออมันเป็นเทือกเขา
เออ ไม่ง่ายไม่เออสลับซับซ้อน มันเป็นเทือก
โอ้
เพราะฉะนั้นก็จะรู้ทางขึ้นทางลงน้ำตกตรงไหนแล้วเสร็จแล้วลงมาแล้วเห็นไหมมีน้ำมีสวนปาล์มแล้ว
อ่า อ่า มีสวนปาล์มแล้วไม่รู้ไปอยู่สวนปาล์มใครก็ไม่รู้
หน้าสายกิ๊กเลยนะ
อ่า
แล้ววันวันที่วันที่ออกจากที่มีภาพหลุดออกมาไงออกมาจากโรงพยาบาลหนีออกมาจากโรงพยาบาลไม่นานปาร์ตี้
อืม อ่าอ่าฉลองกันใหญ่เลย
ฉลอง
นะ
มันน่าไหมล่ะแล้วเสียแล้วแล้วเป็นไงเสียแป้งล่อใครบ้างตำรวจกี่คน
อืมอัยการ
อัยการ ผู้พิพากษา
แล้วก็แก๊งเขาที่เคยไปด้วยกันทำไมไอ้ผมถูกจับไอ้คนนี้หลุดคดีอะไรแบบเนี้ยนายจรวดจเลิดอะไรเนี่ย
อ่า กูโดนคนเดียวเพราะฉะนั้นพวกมึงต้องตายหมู
อ่าโดนคนเดียวเลยเนี่ยนะครับ เออ
่
ผบตรก็บอกว่า คือ ถ้าจะหลบหนีคือฝากไปถึงแป้งนะ
ค่ะ
ถ้าจะหลบหนีต้องหนีไปตลอดชีวิตนะ
อ๋อ
อ๋อนะควรจะคิดให้ดีติดต่อเข้ามอบตัวถ้าไม่ได้รับหากไม่ได้รับการเป็นธรรมก็แจ้งมา
อ่าอ่า
นะคือ คือเสียแป้งแกก็จะมีเงื่อนไข ว่าต้องดำเนินคดีกับอัยการคนนั้นคนนี้ด้วยแกถึงจะมอบตัวไม่อย่างนั้นก็ไปแต่ศพอ่ะ
ว่า อ่า เออไปแต่ศพไม่ถึงศพใคร
อ๋อ ศพแกคือเอาศพแกไปคือแกไม่มีทางเดินเดินไปมอบตัวถ้าไม่ทำตามเงื่อนไข
อ่า กูสู้ยันตายอ่า
อ๋อนี่ ยิ่งตอนนี้นะเขาเรียกถ้าเป็นภาษามวยเขาเรียกว่าเอ่อมวยได้ใจ ได้ใจคือว่า
ก็ใช่ดิพี่ไปดูดิ
อ๋อ
สู้สู้พี่สู้สู้
แล้วคนก็
คือเหมือนเหมือนกับว่าเราเนี่ยจะไปสู้กับตำรวจไม่ดีอ่ะไม่เป็นไม่ได้เราเอาพี่แป้งคนนี้แหละคนในนี้อะนะที่วันนี้ผบตรถึงบอกว่าคนในออนไลน์มีนิดเดียวโหอย่าไปดูถูกผบตรเดี๋ยวกลับคำพูดไม่ทันอืม
อืม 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 นะอ่า
งั้นก็เป็นตกลงก็คือว่าให้มามอบตัว
ไม่มามอบตัว
เสียแป้งก็บอกว่าไม่มอบตัว
นะ ไม่มอบตัวถ้าไม่ทำตามเงื่อนไขที่เขาต้องการ
ไปจัดการคนเหล่านั้นซะ
อ่านะมีรายชื่อมามีอัยกงอัยการทีเนี้ยอย่างที่พี่ปองบอกเนี่ยเรื่องนี้มันก็ผ่านไปทั้งตำรวจทั้งอัยการ
อืม ค่ะ
นะว่าเอ่ออัยการบอใบไม้อะไรต่างๆเนี่ยนะเคยมีคดีแล้วทำไมหลุดมาเฉยๆเลย
อืม อืม
คือตอนนี้บรรดาบุคคลในกระบวนการยุติธรรมก็ต้องออกมาพูดกันเป็นแถวเลยนะครับต่อแถวพูดกันเลยนะเมื่อกี้ผบตรไปแล้วใช่ไหมนี่ล่าสุดเนี่ยโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับบอกว่าในชื่อคุณประยุทธ์เพชรคุณเนี่ยนะครับบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับ
อ่า ใช่
ที่แป้งนาโนด อัดคลิปแล้วบอกว่าถูกหักหลังไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วก็ไปพาดพิงอัยการบอยที่เคยเป็นผู้ต้องหาร่วมกับนายชวลิตเนี่ยแต่อัยการภาคเก้าสั่งไม่ฟ้องเรื่องนี้อัยการสูงสุดนอกจากจะสั่งให้อธิบดีอัยการภาคเก้าตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วยังสั่งให้อธิบดีอัยการภาคเก้าและอธิบดีอัยการสำนักวิชาการประสานงานกันเพื่อนำสำนวนดังกล่าวมาวิเคราะห์
อืม
นะมาวิเคราะห์ว่า
อืม ว่าทำไมแป้งโดนแล้วทำไมไอ้นี่โหลด
ทำไมแบบนี้อะไรแบบนี้นะครับส่วน
อืม
อีกคำสั่งนะครับคือ เดิมสำนวนคดีนี้มีอยู่สองส่วนนะครับส่วนแรกเป็นส่วนที่สั่งไม่ฟ้องผู้ต้องหาซึ่งในส่วนนี้มีชื่ออัยการบอยอยู่ในกลุ่มหนึ่งในหกด้วยนะครับสั่งไม่ฟ้องนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยทาง
ค่ะ
ส่งเรื่องไปให้ผู้บัญชาการตำรวจภาคเก้าผู้บัญชาการตำรวจภาคเก้าก็เห็นพ้องด้วยเป็นอันจบ
ค่ะ
ไม่โต้แย้งอ่ะ
ค่ะ
เป็นอันจบนะครับอีกสำนวนหนึ่งเนี่ย คือคำสั่งที่ฟ้องเสียแป้งจนศาลพัทลุงมีคำพิพากษาแล้วก็หาเรื่องไปนอนโรงพยาบาลแล้วก็หนีออกมานะคือตอนนี้อัยการเนี่ยก็บอกว่าทุกอย่างมันต้องมีขั้นมีตอนมีกฎหมายกำหนดในการทำงานของอัยการนะ
ค่ะ อืม อืม
คืออยู่ๆจะไปถ้าหลักฐานไม่แน่นหนาแล้วไปฟ้อง ถ้าแบบนี้แล้วขึ้นศาลแล้วหลุดเนี่ยต่อไปทำอะไรไม่ได้เลยแต่ถ้าหลักฐานยังไม่ชัดเจนแล้วไม่ฟ้องแต่ต่อมาเนี่ย
อืม ค่ะ
ข้อก็เรียกอะไรข้อเท็จจริงใหม่ นะมีหลักฐานใหม่
อืม
ทำสำนวนคดีฟ้องขึ้นมาใหม่ได้ยังมีโอกาสฟ้องใหม่ได้ทีนี้ก็ต้องรอละรอว่า
อืม อืม
อธิบดีอัยการสำนักวิชาการเนี่ยจะวิเคราะห์สำนวนคดีตรงนี้ที่มันมีปัญหาเนี่ยว่ายังไง
อืมเริ่มหมวดเก้าเก้าคือทางใต้อืมอืม
นะ นะ เออนี่นี่ก็จะ
นี่ไงจ้าเออยู่นี่ไงนี่ไงรั้วลวดหนามนะรั้วลวดหนาม
เออ
และสวนปาล์มสวนปาล์มกับรั้วลวดหนามก็คืออยู่ในเขตฝั่งประเทศไทยนี่แหละแต่อ้วนขึ้นนะอ้วนขึ้นออกจากโรงพยาบาลไม่นานนะอ้วนขึ้นเลย
เออ เพราะฉะนั้นอ้วนแบบนี้ไม่น่าไปกินไก่ดงไก่ดิบอะไรนะ
เออไม่เออ
เออกินไก่ดิบนี่คงท้องเสียผอมโครกเลยนะ
ใช่ใช่